ก็สวัสดีครับผม Allaround นะครับวันนี้อยู่ในเกม eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการเล่น ให้ชนะ สิบห้า ตาติดนะครับ ก็ง่ายๆเลยก็คือวิธีการเล่นให้ได้โล่ สิบห้า ตาติดแหละครับ ประมาณนี้เนาะ <laughs> หากใครสนใจเติมเกมต้อง Luckin Coins เติมได้ทั้งระบบ iOS และ Android จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดร้านบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประหยัดปลอดภัยเติมไวต้อง Luckin Coins ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ก่อนที่จะไปพูดถึงวิธีการเล่นเนาะก็มาดูอัปเดตกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับมีแพ็คมาใหม่นะครับ Summer Transfer หรือว่าแพ็คที่นักเตะใหม่เข้ามาในทีมนั่นเอง อย่างฟอเรสต์เวียตนะครับเข้ามาในทีมลิเวอร์พูลเนาะเอออย่างอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยก็เข้ามาในทีมเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็ตรงนี้กองกลางของแมนซิตี้นะครับเป็นทิจานี่เลเจเดอร์ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับแพ็คใหม่ที่เข้ามาเนาะในวันจันทร์นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเนาะวิธีการเล่นยังไงให้เราชนะแบบรัวๆครับหรือว่าชนะแบบได้โล่ สิบห้า ตาติดอะไรประมาณนี้เนาะนี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหม เออซึ่งตอนนี้ผมชนะ สิบสาม ตาติดเนาะเออแต่ว่าแต่จริงๆแล้วถามว่ายากไหมมันก็ยากพอสมควรแหล้วเนาะเออแต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้ทริคหรือว่ารู้เทคนิคในการเล่นเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ยากมากเนาะเออเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคเลยเนาะว่าวิธีการเล่นให้ชนะ สิบห้า ตาติดเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะพามาดูนะครับผมก็จะมาให้ดูสถิติก่อนนะครับว่าผมชนะ สิบห้า ตาติดประมาณไหนก็ไปดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ผมชนะอ่ะสิบสาม ตาติดเนาะแต่ว่าเกมที่เหลือที่จริงอ่ะมันก็หลุดเสมอบ้างนะครับอืมเออแต่จริงๆมันชนะ สิบสาม ตาติดแล้วก็มีเสมอแล้วก็ชนะตานี้นะครับอืมประมาณนี้ก็ไล่พ่าย สิบแปด ตาน้องเออแค่นี้แหละน้องชาย <laughs> หยอกหยอกหยอก ก็คืออย่างแรกเลยนะครับก็คือการจัดแผนเนาะอืม การจัดแผนนะครับเราควรที่จะจัดแผนผมก็มักจะเน้นย้ำอยู่เสมอเนาะกับทุกคนนะครับว่าควรจะจัดแผนที่เราเล่นถนัดที่สุดเลยนะครับอย่างผมเนี่ยถนัดแผนนี้ที่สุดเนาะเออแต่ทุกคนอาจจะเบื่อแล้วเพราะว่าผมเอาใช้แผนนี้มานานละเออเดี๋ยวผมไปให้ดูอีกแผนหนึ่งนะครับเป็นแผนลับของผมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะเออมันก็ขึ้นได้เหมือนกันขึ้นง่ายๆเนาะมานี่ นี่ครับนี่เป็นแผนลับของผมอีกแผนหนึ่งนะครับประมาณนี้เนาะเออคืออย่างแรกเลยถ้าเราอยากจะชนะเยอะๆอย่างแรกเลยคือเราควรที่จะใช้ แผนหรือว่านักเตะที่มันเหมาะสมกับตัวเองเนาะหรือว่าเล่นแผนที่ตัวเองถนัดที่สุดนะครับประมาณนี้เนาะเออเล่นแผนถนัดที่สุดแล้วเราก็ควรที่จะใช้นักเตะที่มันเหมาะกับเหมาะสมกับแผนด้วยนะครับอย่างเช่นกองหน้าผมเนี่ยลูมินิเก้เปเล่แล้วก็กาเลตเบลนะครับแต่ละตัวนะครับมันก็มีหน้าที่ของมันแตกต่างกันไปเนาะอย่างเช่นกองกลางเนี่ยจะเห็นชัดเลยเนาะว่ามันมีตัวตัวขับเคลื่อนเกมตัวจ่ายบอลแล้วก็ตัว ตัวแบบเขาเรียกไงทำลายฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี destroyer ฝั่งอย่างแฟรงค์ไลการ์ดมีตัวขับเคลื่อนเกมอย่างเอสกาดาวิดแล้วก็มีตัวแบบสร้างสรรค์เกมอย่างกาก้าเนาะเออควรจะจัดตัวผู้เล่นที่มันมีเขาเรียกไงมันมีลักษณะที่แตกต่างกันแต่ว่าพอรวมตัวกันแล้วมันกลมกล่อมมาน้องเออประมาณนี้นะครับเออแล้วคุณจะจัดตัวที่เขาเรียกไงมันเข้ากับแผนเราด้วยเนาะเอออย่างเช่นกองหลังของผมเนี่ยก็ถ้าใครแบบมีปัญหากับกองหลังจริงๆจัดเหมือนผมเลยก็สวยๆเลยครับเอออย่างแรกเลยแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็น defensive fullback ทั้งคู่เลยส่วนกองหลังนะครับก็เป็นฟานไดกับคิเลนี่เนาะก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันแต่พอเล่นมันลงตัวไงเอออย่างฟานไดก็มีบิวอัพแล้วก็อย่างคิเลนี่เนี่ยก็เป็น the destroyer เนาะเออก็เป็นกองหลังที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทีม play style แบบไหนถ้าจัดกองหลังแบบนี้ผมมั่นใจเลยว่ามันแน่นแน่นอนเลยเออส่วนในประตูใช้ใครก็ได้ครับที่เรารู้สึกว่ามันเหนียวและเราก็มั่นใจกับตัวมันเนาะเออถ้าแนะนำจริงๆสามตัวที่เป็น meta บุฟฟอนปีเตอร์เช็คปีเตอร์ชไมเคิลอ่ะสามตัวนี้นะครับที่ผมแนะนำเนาะมันเป็นตัว meta อยู่แล้วเนาะแล้วก็หลายๆคนก็ได้ confirm แล้วนะครับว่าสามตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเนาะเออเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเอาในประตูที่เก่งจริงก็มีประมาณนี้นะครับมาอย่างที่สองกันนะครับอย่างที่สองก็คือในเรื่องของแท็กติกเนาะแท็กติกเนี่ย มันมีคนถามผมมาเยอะมากๆเลยนะครับว่าตั้งแท็กติกแบบไหนหรือว่าไงหรือว่าแม้แต่กระทั่งสตรีมเมอร์คนอื่นๆเนี่ยก็ได้รับคำถามแบบนี้เช่นกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกเลยนะครับว่าวิธีการตั้งแท็กติกแบบไหนที่มันน่าจะโอเคที่สุดสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เล่นมาสักพักเลยนะเอออย่างแรกเลยนะครับแท็กติกในเกมนี้มันจะมีอยู่สองสถานการณ์หลักๆก็คือสถานการณ์เกมรุกแล้วก็สถานการณ์เกมรับเนาะเออแต่ว่ามันจะไม่ได้มีให้ตั้งเยอะเหมือนเกมอื่นนะครับถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยมันจะมีให้ตั้งทั้งสิบเอ็ดตัวเลยเนาะแต่ถ้าเกมนี้เนี่ยมันจะมีให้ตั้งแค่สองตัวนะครับอืมทั้งเกมรุกและเกมรับเลยเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เราควรจะคำนึงถึงเลยก็คือ ตัวที่สำคัญที่สุด เราควรจะตั้งตัวไหนอ่ะอย่างแรกนะครับตัวที่สำคัญที่สุดของผมก็คือตรงกองกลางเนาะกองกลางของผมเนี่ยครับกลางรับเนี่ยมันจะไม่ใช่สไตล์ Anchor Man เนาะพอมันไม่ใช่สไตล์ Anchor Man เนี่ยวิธีการเล่นของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะกดดันสูงหรือว่าวิ่งขึ้นไปสกัดบอลสูงนะครับมันจะทำให้หลุดตำแหน่งตรงแดนกลางตรงนี้ได้เนาะเราอาจจะโดนบิด curler หรืออาจจะโดนยิงไกลได้บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยผมก็เลยตั้ง Defensive ให้กับแฟรงค์ไลการ์ดนะครับ ประมาณนี้เลยเออแต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนมีสไตล์ Anchor Man อยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าไม่ต้องตั้งอะไรให้เขานะครับเออประมาณนี้ส่วนอย่างที่สองนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าอันนี้ผมตั้ง Defensive ให้คิลินี่เนาะเออแต่ว่าจริงๆแล้วอะครับถ้าสมมุติว่าทุกคนเล่นกองหน้าใช่ไหมแล้วสมมุติว่ามีกองหน้าที่มัน off style อย่างกาเลตเบลเนี่ยมันเป็น Prolific Winger เนาะเออในตำแหน่งนี้พอเป็น Prolific Winger เนี่ยวิธีการวิ่งของมันอะมันจะค่อนข้างที่จะออกข้างนิดนึงเนาะเออมันจะวิ่งออกข้างนิดนึงนะครับถึงจะมาเล่นกองหน้าก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้มันวิ่งออกข้างและอยากให้มันวิ่งตามสไตล์แบบอารมณ์แบบวิ่งวิ่งในตำแหน่งของตัวเองเนี่ยเราต้องไปตั้ง Anchoring ไว้เนาะนี่ประมาณนี้ นี่อย่างนี้เลยครับ เนี่ยพอเราตั้ง anchoring ให้กับกาเรตบิลเนี่ยวิธีการวิ่งของมันจะดีมากขึ้นนะครับ มันจะวิ่งเข้าหากรอบเขตโทษมากขึ้น ไม่วิ่งสายไปซ้ายไปขวาทีเนาะ เออ เพราะฉะนั้นแท็กติกที่ควรตั้งก็คือตั้งตัวที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับเออสถานการณ์แรกนะครับ attacking เนาะ เออสองสถานการณ์นี้ ส่วนสถานการณ์ด้านหลังเนี่ย เอาจริง ๆแล้ว แต่ละคนอยากจะตั้งก็ตั้งได้เนาะ แต่ส่วนตัวผมแล้ว ผมจะไม่ตั้งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ย เวลาผมไปเจอคู่ต่อสู้เนี่ย ผมจะตั้งแบบนี้ สมมุติว่าถ้าผมเจอปีกเนี่ย ผมจะ tight marking เนาะ ผมจะ tight marking ฝั่งตรงข้ามมาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาเนี่ย มันจะทำให้วิธีการเล่นของเขาอ่ะโดนตัดออกไปเลยนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาเขาโดนตัดเขาจะเหลือหน้าเป้าคนเดียว มันจะโดดเดี่ยวมากทุกคน เออ เพราะฉะนั้นผมจะ tight marking เอาไว้นะครับ ถ้าเจอปีก หรือไม่ก็ถ้าเจอแบบพวกสายเปิดโหม่งเนี่ย เออ ผมก็จะ tight marking เอาไว้นะครับ ประมาณนี้ ส่วน man marking เนี่ย มันจริง ๆ มันก็ใช้ได้แหละครับ แต่ว่ามันจะเสียตัวผู้เล่นของเราไปไปด้วยเนาะในการ man marking เพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยใช้นะครับสำหรับ man marking เนาะ เออ ส่วน counter target เนี่ย ก็แนะนำนะครับ ถ้าใครอยากใช้ก็คือใช้ในตัวที่เราอยากให้มันวิ่งจนจบเกมนะ เพราะว่าเวลาที่มาเล่นเกมรับเนี่ยมันจะไม่เล่นนะครับ ถ้าตั้ง counter target ไว้เนี่ยมันจะค่อนข้างยืนสูงนะครับ รอที่จะสวนกลับเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากตั้ง counter target เนี่ย แนะนำว่าเป็นพวกกองหน้าจะ work ที่สุดนะครับออย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมอยากให้เปเล่เนี่ยมายืนค้ำหน้าไว้รอสวนนะครับ ผมก็จะตั้ง counter target ให้กับเปเล่เนาะ นี่ประมาณนี้ อืม ส่วนอันสุดท้ายคือ deep line deep line เนี่ยมันมันสามารถตั้งได้กับกองกลางเกือบทุกตัวเนาะเออหรือไม่ไม่กระทั่งกองหน้าเนาะแต่ deep line เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครจะตั้งแนะนำว่าควรจะเป็นกลางรับเนาะเออ deep line ตั้งในสถานการณ์ไหน ในสถานการณ์ที่เราเจอกองหน้าเยอะๆนะครับ ถ้าใครเจอแบบพวกกองหน้า สาม ตัวอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเราตั้ง deep line เนี่ยมันจะค่อนข้างช่วยได้เยอะเนาะเออมันจะค่อนข้างช่วยได้เยอะจังหวะที่เอ่อพวกลูมินิเก้หรือกาเรตเบลหรือว่าเอ็มบัปเป้มันจะวิ่งแทงช่องเนี่ย deep line มันจะคอยไปช่วยพวกกองหลังนะครับเออเพราะฉะนั้นถ้าใครตั้ง deep line เนี่ยแนะนำว่าควรจะตั้งตอนที่มันมีกองหน้าเยอะๆโถมมาใส่เรา หรือว่าช่วงจังหวะที่เรานำคู่ต่อสู้แล้วแล้วเขาพยายามโถมมาใส่เราทุกอย่างผมแนะนำว่าเราตั้ง deep line ไว้เนี่ยเออกองหลังเราจะแน่นมากขึ้นนะครับ ซึ่งข้อเสียมันก็มีข้อเสียของมันก็คือ พอตั้ง deep line เนี่ยกองกลางรับของเราเนี่ยมันจะลงไปต่ำเนาะเพราะฉะนั้นมันจะมีช่องให้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าใครตั้ง deep line เนี่ยกองกลางฝั่งซ้าย หรือว่ากองกลาง partner ของเราเนี่ยควรจะเอาตัวที่มันวิ่งไล่มาช่วยด้วยนะครับ อย่างถ้าเป็นของผมเนี่ยก็ตั้งมาเทอุสมาเป็น box to box ในคอยในการช่วยไล่นะ ประมาณนี้เลยครับทุกคนการตั้งแท็กติก อืมไม่ได้ยากอะไรมากครับ เราเราตั้งแท็กติกตามความเข้าใจของตัวเองอะ่ะเออจริง ๆ แล้วผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรมากนะ จริง ๆ แล้วผมก็ตั้งไม่ได้ตั้งอะไรมากเลยครับ ผมตั้งสถาตามสถานการณ์เลยส่วนใหญ่แล้วที่ผมตั้งหลักๆ เลยก็คือแค่ defense Flank right guard แค่นั้นเลยครับที่เหลือผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรเลย ผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรเลย เออ พอเข้าเกมไปเนี่ยผมก็ตั้งแค่ defense right guard เออ แล้วเวลาผมเจอคู่ต่อสู้ผมก็ค่อยไปตั้งในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ เออ ประมาณนี้เลยทุกคน ไม่ได้ตั้งอะไรมากเลยครับพยายามเล่น เขาเรียกไง เล่นให้เราแบบเล่นง่ายที่สุดอะทุกคน เออ อย่าไปไป fix ไปอะไรตัวเองมากนะครับบางทีเราต้องปรับตามสถานการณ์เนาะทุกคนประมาณนี้เนาะ ส่วนถัดไปนะครับผมก็จะไปให้ดูเกมที่ผมเล่นกับ เอ่อ top rank นะครับ เป็นหกร้อย เจ็ดสิบเก้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เกมนี้ครับที่ผมเจอกับอันดับหกร้อยเจ็ดสิบเก้าเนาะ ผมก็อยากให้ทุกคนดูนะครับว่าบางทีเราอาจจะโดนบุกเกือบทั้งเกมก็จริงเนาะ แต่ว่าจังหวะทีเด็ดทีขาดเราก็ควรที่ที่จะทำให้ได้เนาะทุกคน ผมก็อยากให้ทุกคนมาดูเกมนี้เนาะ เออ ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งอะไรหรอกครับ แต่ว่าผมพยายามเล่นให้มันเขาเรียกไง รัดกุมที่สุดแล้วก็เล่นให้เป็นตัวเองที่สุดนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ไปดูกันได้เลยครับ โอเคครับ ก็เจอโอ้โห เป็นอันดับหกร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยนะทุกคน โอ้โห มาตึงๆแล้วว่ะทุกคน ดูทีมของเขากันก่อน โอ้โห ไส้ในสองตัวสามตัว อืม ค่อนข้างแน่นพอสมควรครับ ตัวสำรองก็มีตัวให้เปลี่ยนอย่างครบครันเนาะ เออ เปลี่ยนลุยโซเลสมาดีกว่าครับ หัวตั้งเนาะ เออ ผมเปลี่ยนลุยโซเลสมาดีกว่า เพื่อในการพักบอลแดนหน้านะครับ ใช้ในการพักบอลแดนหน้า จังหวะโต้กลับอะไรอย่างนี้ โอเค ก็ไปเริ่มกันเลยฮะ ลองฝั่งตรงข้ามกดก่อนเนาะ <laughs> ก็เริ่มครับ เป็นฝั่งตรงข้ามได้เริ่มก่อนนะครับ ลุดกุลิตเนาะ มา เร็ว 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 โอเคครับ เอ็งเดียเปโล คึงแล้วจ่ายออกซ้ายมาครับ ที่คอสตาตูต้านะครับ แล้วจ่ายเข้ามาที่อังเดียเปโล เหมือนเดิมแล้วอังเดียเปโลดึง แล้วคอสตาตูต้าส่งกลับหลังครับ ลิเลียตูลามส่งมาแล้วติดเอริคคาโตน่าครับ เป็นจังหวะแรกที่ผมสวนมาแล้วหลุยส์ซัวเรสยังไงเจอลิเลียตูลามแล้วม้วนออกมาแล้วใช้ความเร็วครับ ใช้ความเร็วแล้วโอ้โหปาดไม่ทันนะ โอ้โห เป็นออกหลังไปครับปีเตอร์ชไมเคิล โยนยาวออกมาที่ลุมมินิเก้ฮะ ไม่ได้ฮะปาโดมาดินี่ส่งที่กากะกาก้าแล้วม้วนออกมาครับกาก้าเล่นง่ายๆก่อนฮะมาดินี่เคลินี่แล้วส่งที่มาดินี่ มาดินี่คึงแล้วรอจังหวะครับ แล้วส่งไปให้คิเคียรินี่ครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเล่นกันค่อนข้างชัวร์นะทั้งคู่ แล้วกาก้าส่งให้อิริคาโตน่าแล้วหลุยส์โซเลสโอ้โหยังติดอยู่นะครับ อังเดียเปโลพาบอลขึ้นมาครับ ติดเฟงกี้เดยองครับ เฟงกี้เดยองแปรบอลเข้ามาเมสซี่ เมสซี่เห็นตัวเติมแล้วครับลิเลียตูลามแล้วลิเลียตูลามคึงแล้วจ่ายกลับหลังมาแล้วก็จ่าย through pass มาครับ ส่งมาที่ตรงกลาง แล้วเมสซี่ส่งให้เฟงกี้โอ้โหยังติดลิเลียตูลามนะครับ บอลมาที่พาเวลเนตเวด แล้วเอโต้รุมมินิเก้ส่งออกมาโอ้โหยังติดมาดินี่อยู่นะครับมาดินี่ยังอ่านจังหวะได้ดีเนาะแต่ละคนก็ไม่อยากจะพลาดให้ ใครทั้งคู่เนาะเออเพราะว่าพลาดขึ้นมาแล้วจะตามยากอยู่พอสมควรนะครับ มาเลกาดเมสซี่เมสซี่เล่นลุยซูเลสแล้วเอริกคาโตนา double touch จ่ายบอลโอ้โหลุยซูเลสไม่ทันแล้วเมสซี่ยังได้อยู่เมสซี่ม้วนออกมายังรอจังหวะอยู่ครับเป็นแฟรงค์ไลกาดเล่นกับลิเลียตูลาม เมสซี่ปั่นแล้วโอ้โห หลุดกรอบออกไปนะครับอย่างน่าเสียดายเนาะโอ้โห ได้จังหวะลูกนี้ เกือบไปทุกคน ปีเตอร์ชไมเคิลนะเตะออกมา แล้วฟานได ที่เฟงกี้เดยองครับแล้วหลุยส์โซเลสต่อครับเมสซี่สองคนแล้วเมสซี่คึงแล้วยกโอ้โหลิเลียตุลามเขายังอ่านไว้ได้ครับ อยู่ที่แฟรงค์ไลกาดฮะ อันนี้ปิโล แล้วลุดกุลิต ลูมินิเก้พาเวลเนเวตพาบอลขึ้นมาไหมไม่ครับยังม้วนอยู่รอตัวเติมนะครับแล้วส่งเข้ากลางฮะ แฟรงค์ไลกาดอันนี้ปิโลอืมยังติดฝั่งผมอยู่ครับแล้วเมสซี่มาแล้วส่งเข้ากลางครับเฟงกี้เดยองเห็นเมสซี่โอ้โหยังติดเอ็งเดียปิโลเนาะ อุ้ยเล่นกันค่อนข้างชัวร์นะครับทั้งคู่แล้วโอ้โหยกลูกนี้เอโต้บอกขอลดเครื่องหน่อยน้อง <laughs> หยอกหยอกมาฮะมาอยู่ที่ลิเลียตุลาม เลียตุลามส่งมาที่แฟรงค์ไลกาดแฟรงค์ไลกาดเล่นกันสั้นๆครับเมสซี่เฟงกี้เดยองแล้วอริคอโตน่าฮะกาก้า แล้วม้วนออกมาแล้วที่คาโตน่าครับจ่ายบอลได้สวยฮะหลุยส์โซเลสจ่ายออกขวามาที่เมสซี่แล้วม้วนยกแล้วโอ้โหยังติดปลายเท้าลิเลียตุลามนะครับ เกือบหลุดไปได้ฮะทุกคน ลูมินิเก้ครับพาเวลเนตเวดเล่นกับลูมินิเก้สองคนครับเอโต้ลุดกุลิตแล้วลุดกุลิตโยนครับแล้วยังได้อยู่ว่าพาเวลเนตเวดยังไงพาเวลเปิดแล้วโอ้โหฟานไดครับยังสกัดไม่ได้แล้วยังไม่จบครับแล้วลุดกุลิตโอ้โหจ่ายคืนหลังไปเฉยเลยฮะ <laughs> แทนที่จะยิงมาฮะฟานไดฟานไดแล้วจะพลาดแล้วยังไงโอ้โหแฟงไลกาดยังดักไม่ได้ฮะ นี่แหละครับข้อดีของการตั้ง individual instruction นะทุกคน <laughs> โอเคฮะ แล้วลุดกุลิตเล่นกับเอโต้สองคนปั่นลูกนี้โอ้โหชนเสาทุกคน เกือบไปแล้วลูกนี้โอ้โห ก็เสมอไปในช่วงเวลาครึ่งแรกนะครับบอกเลยว่า ตึงจัดประหยัดประหลัดบอกเลยนะเออแต่ละคนมี shot on target เอ้ยไม่มี shot on target เลย นะครับมีจังหวะ
We are glad to inform you that today's match day programs are available from and souvenirs.
การยิงแค่คนละ หนึ่งครั้งเนาะ มา ผมก็ได้ทำการครับเอาหลุยส์โซเลสเอ้ยเอา เอริคอตน่านะครับเอาเกเรตเบลมาแทนเนาะเออแล้วก็เอาเกเรตเบลไปยืนขวาหลุยส์โซเลสมายืนซ้ายนะครับตามตำรา Allaround เลยมา มาดูกันครับว่า
Substitution for Milan,
เปลี่ยนตัวไปแล้วแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างครับเป็นฝั่งผมได้เริ่มก่อนครับมาแฟรงค์ไลกาดมิ
number seven, Karl-Heinz Rummenigge.
กกี้เดยองฮะ
Coming on to replace him is
แล้วโจโจ้คิลินี่แล้วปาโรมิดินี่ฮะ
number eleven, Pele. Substitutions taking place.
มาครับมาทางซ้ายพยายามเปิดทางซ้ายครับโอ้โห พยายามเลาะเส้นไปนะฮะกาก้า ทุบออกมาให้แฟรงค์ไลกาดครับ ปาโรมิดินี่กาก้ายาวมาโอ้โหจ่ายลูกนี้ฝืนไปฮะเป็นฝั่งเขาได้ทุ่มเข้ามานะครับ โอเคพาเวนเดเวต ทุ่มมาให้กาก้าครับโอ้โหขอบคุณครับที่ให้ <laughs> ฟิกกี้เดยองฮะ เมสซี่ ม้วนออกมาฮะแล้วยังไงแล้วเมสซี่พยายามหาช่องทางจ่ายเข้ากลางไม่ได้ฮะ แล้วเมสซี่ยังได้อยู่ครับด้วยความคล่องตัว และ balance ที่ดี แฟรงค์ไลกาดฟิกกี้เดยองพยายามเล่นเร็วครับหนึ่ง สองแล้วโอ้โหไม่ได้ครับเนต้ายังดักไม่ได้แล้วเนต้าเคลียร์มาอ่อนๆแล้วติดที่เมสซี่แล้วเมสซี่ปั่นเดา go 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 โอ้โหบิดเคอร์เหลือลูกนี้สุดยอดเลยทุกคน เราได้จากความผิดพลาดของฝั่งเขาเนาะเขาเคลียร์มาไม่ขาดนะครับเป็นฝั่งเมสซี่นะที่ยิงไปได้โอ้โหฝั่ง มาดูกันต่อครับตอนนี้เขาพยายามกดบุกสองขีดนะครับเพื่อที่จะบุกผมแล้วเปเล่มาแล้วโอ้โหยังติดฟานดุยนะครับ ฟานดุยเคลียร์มาฮะหลุยซัวเถาโอ้โหมองไม่ได้ครับ เฟงในกาด พาเวนเนเวต อาเดบโลมาที่เปเล่ครับโอ้โหยังติดเฟงกี้ดิยองครับเฟงกี้ดิยองจ่ายมาให้ไลกาดมาดินี่ ครึ่งแล้วส่งเข้ากลางครับแล้วพยายามเล่นทำชิงเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าแล้วยังไงโอ้โหไม่ได้ครับหลุยส์โซเลสไม่ยอมวิ่งฮะ มาอยู่ที่พาเวลเนตเวตครับฝั่งเขาแล้วจ่ายยาวๆมาครับโจโจคิลินี่ฮะยังดักไม่ได้นะฮะ แล้วกากะ ไลกาดเล่นกันเป็นสามเหลี่ยมอีกแล้วครับ ฝั่งเขา หาบอลไม่เจอจังหวะนี้โอ้โหพยายามจะยกครับลิเลียตุลามยังดักไว้ได้ฮะแล้วฟานไดยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วยกขึ้นมาริชาร์ดไมเคิลและลิเลียตุลามส่งเข้ากลางฮะแล้วกลางไปอีกทีหนึ่งแล้วแฟงไลกาดแล้วตรงกลางโอ้โหฝั่งเขาหาบอลไม่เจอเลยฮะแล้วกาก้า แล้วแฟงไลกาดโอ้โห การต่อบอลนี้คืออะไรมาดินี่ครับส่งโอ้โหลิเลียตุลามเขายังดักไม่ได้นะครับแล้วส่งเข้ากลางมาที่ลุดกุลิตลุดกุลิตแปรบอลมาไซก่อยโอ้โหไซก่อยไม่ถึงเปเล่นะฮะแล้วลิเลียตุลามพยายามหาช่องทางครับแล้วจ่ายนะ เออค่อนข้างที่จะชัวร์มากๆเลยนะครับการออกบอลแต่ละครั้งเนาะเออ จะพลาดไม่ได้เลยนะครับ มาครับ ส่งไปที่กาก้าแล้วกาก้าโอ้โหติดมาดินี่ฮะมาดินี่มาที่ซามูเอลเอโตแล้วเอโตพยายามจี้มาตรงกลางครับลุดกุลิตทำไงโอ้โหยังติดฟานไดครับลองลีเทเกิลแล้วยกมาลูกนี้ยังไงกาเรตเบลกาเรตเบลโอ้โหไม่ได้ลิเลียตุลามยังไวอยู่ครับ แล้วเปเล่เวลาก็จะหมดแล้วครับแล้วเขาครึ่งลูกนี้ไม่น่าได้เลยครับเสร็จคิรินี่ฮะมงบอลเข้ามือปีเตอร์ชไมพอเลยฮะแล้วพยายามเล่นเกมรับแล้วครับทางฝั่งผมเนาะ แล้วส่งไปใกล้ๆฮะ เคลลี่นี่ส่งให้มารินี่มารินี่มาที่กากากาก้าส่งให้เฟงกี้เดยองเฟงกี้เดยองม้วนออกมาแล้วยังไงแล้วจ่ายเข้ามาที่กาก้าโอ้โหพาเวนเวดยังดักไม่ได้นะครับ แล้ว เฟงเกริกายังดักไม่ได้แล้วเดยองโอ้โหเสียบอลไปครับตรงนี้จงการแล้วยังตัดบอลไว้ได้อยู่ฮะ พยายามถ่วงเวลาฮะแล้วกาก้ายังไงแล้วยกบอลข้ามหัวแล้วติดกาเรตเบลกาเรตเบลยังไงกาเรตเบลกาเรตเบลเอียงซ้ายแล้วปั่นโอ้โหติดเนต้าครับแล้วทุกคนแล้วหมดเวลาไปนะครับเป็นฝั่ง Allaround นะครับที่ชนะไปได้โอ้โห ตึงมือจริงๆอะ นี่นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆเนาะก็คือเราก็ต้องเล่นให้ใจเย็นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนนี่ดูเรตติ้งกันก่อน เออเมสซี่ เจ็ดจุดห้า แฟรงค์ไลกาดเจ็ดเนาะโอ้โห ไปดูฝั่งเขาบ้างนะ อืม นี่ครับเป็นอันดับ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า เนาะโอ้โหค่อนข้างที่จะตึงมือพอสมควรเลยนะผมพลาดไม่ได้เลยนะ เออ ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ Allaround สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ bye bye จุกรู